วิธีขอวีซ่าแคนาดา part ที่ 5 วิธีขอวีซ่าแคนาดาแบบออนไลน์ ก่อนอื่นแนะนำเพื่อนๆไปดู part ที่ 1-4 ของเราก่อนนะ เพราะว่าสุดท้ายก็จะมาจบที่ part นี้แหละ ก็คือเตรียมอะไรหมดทุกอย่างแล้ว แล้วก็จะมาจบที่ part นี้แหละ แล้วออฟจะเริ่มต้นด้วยการสรุปข้อมูลให้ฟังก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะไปสู่วิธีการและว่าต้องไป ดูตรงไหนยังไงบ้าง ก็การยื่นขอแบบออนไลน์เนี่ยเป็นเพียงการกรอกข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะ ใบสมัครยังคงกรอกในไฟล์ PDF คือไม่ได้กรอกในเว็บนะ คือเราไปกรอกใบสมัครในไฟล์ PDF ในคอมมาก่อน เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาอัปโหลดเอกสารต่างๆในออนไลน์นี่แหละ พร้อมกับเอกสารอื่นๆ คือไปเตรียมให้เสร็จให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยมาอัปโหลดในนี้ทั้งหมดเลย ก็คือไม่ได้ปริ้นใส่กระดาษแล้ว ก็เอามาอัปโหลดไฟล์ทุกอย่างในนี้ทั้งหมดเลย หลังจากยื่นออนไลน์แล้วเนี่ย เราจะได้รับแจ้งผลวีซ่าทางอีเมลนะ หรือเราสามารถล็อกอินเข้ามาดูในระบบได้ ด้วย user password ที่เราสมัครไว้นี่แหละ เข้ามาดูสถานะต่างๆ ได้ว่าไปถึงไหนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เราได้รับแจ้งผลวีซ่าแล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะ เราก็จะต้องเดินทางไปศูนย์รับยื่นวีซ่าเพื่อเก็บลายนิ้วมือ และเอาพาสปอร์ตไปติดวีซ่า คือยังไงก็ต้องไปอยู่ดี แต่ว่าไปเฉพาะตอนวีซ่าผ่านเท่านั้น คือไม่ผ่านก็ไม่ต้องไป วิธีการกรอกใบสมัครจะอยู่ใน part ที่ 2 นะ แล้วก็วิธีการชำระค่าวีซ่าจะอยู่ใน part ที่ 3 แล้วก็ในตอนท้ายหลังจากตอบอะไรไปหมดแล้วเนี่ย ก็จะมีการให้อัปโหลดใบสมัครกับเอกสารทุกอย่างเข้าไปในระบบ หลังจากที่อัปโหลดเอกสารทั้งหมดแล้วเนี่ย จะต้องจ่ายค่าวีซ่าทางออนไลน์ ซึ่งจะต้องใช้บัตรเครดิต แล้วก็หลังจากจ่ายแล้วก็จะได้รับใบเสร็จทางอีเมล ทีนี้เรามาดูการกดเข้าใบสมัครทางออนไลน์กันก่อนนะ ว่าเราจะหาวิธีเข้าจากไหนบ้าง เพราะว่าจากเว็บไซต์ของศูนย์รับยื่นวีซ่าในวันที่ออฟพูดเนี่ย คือมันไม่มีช่องทางให้เข้าไป คือให้ดูตัวอย่างนะนี่เว็บไซต์ของ VFS Canada พอเราเลือกประเภทวีซ่าแล้วเราเลือกวีซ่าพำนักระยะสั้นปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บ มันก็เด้งเข้าหน้านี้เลยทันทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะหาใบสมัครออนไลน์จากที่ไหนล่ะ มาดูกัน อันดับแรกให้เราเข้าเว็บนี้นะ www.canada.ca ก็ชื่อประเทศเขาอะแล้วหลังจากนั้นนะมีอยู่3วิธีนะ คือหามาหมดเลยอะเพราะว่าอนาคตคนที่มาดูคลิปเนี่ยไอช่องทางการเข้ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ไง ฉะนั้นก็เลยเผื่อไว้ทุกอย่างเลย ก็คือเนี่ยเข้าไปแล้วปุ๊บนะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูหน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะ ก็คือคลิกที่คำว่า Immigration and Citizenship แล้วพอเปลี่ยนหน้าปุ๊บก็คลิกที่คำว่า My Application แล้วหลังจากนั้นก็คลิกที่คำว่า Sign in or Create an Account ก็จะไปหน้าที่ให้กดปุ่มในเรื่องของการสมัคร แล้วก็วิธีที่ 2 ก็เหมือนกับอันแรกก็คือ Immigration and Citizenship แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าหน้าถัดไปก็คือแถบทางขวามันจะมีคำว่า Sign in or Create an Account to Apply Online อยู่ทางขวา ก็คลิกตรงนั้นก็จะไปหน้าเดียวกัน หรือวิธีที่ 3 คือถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทำให้ดูต่อ วิธีที่ 3 ก็คือจากหน้าแรกตรงเมื่อกี้เนี่ย แถบขวาบนจะมีช่องค้นหาอยู่ก็พิมพ์คำว่า GC key เสร็จแล้วก็มันก็จะค้นออกมาใช่ไหมก็คลิกที่หัวข้อ My Service Canada Account Register with GC Key ไอ้ GC Key นี่แหละที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น ID ในการขอแบบออนไลน์เนี่ย โอเค ทั้ง 3 วิธีก็จะไปเจอหน้าเดียวกัน ก็คือหน้าที่ให้เราเนี่ยคลิกที่ปุ่ม Sign in with GC Key ตรงกลางหน้า แล้วหลังจากนั้นก็คือคลิกปุ่ม Sign up เพื่อที่จะทำการสมัคร แล้วก็กลับมาล็อกอินที่หน้าเดิม โอเค เรามาดูตัวอย่าง นี่ก็คือหน้าแรกของเว็บนั้นอย่างที่ออฟบอกนะ ให้เราเลื่อนลงมานี่ Immigration and Citizenship แล้วตรงหน้าเนี่ยเราสามารถจะคลิกอันไหนก็ได้ระหว่างเนี่ย My Application หรือตรงทางขวานี่นะ Sign in or create an account ตรงนี้ สมมุติออฟคลิกที่ My Application แล้วเราก็ต้องคลิกอีก คือวิธีนี้จะยาวยังไง Sign in or create an account เนี่ยทั้ง 3 วิธีเนี่ยก็จะมาเจอที่เดียวกันก็คือตรงนี้เลย ที่มีปุ่มสีน้ำเงินเข้มนี่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นวิธีที่ 3 ที่ให้ค้นคำว่า GC key เนี่ยมันจะมีแถบค้นอยู่ทางด้านบน ก็ค้นคำว่า GC key แล้วก็คลิกตามที่ออฟบอก โอเค จะได้ไม่ยาวเกินไปทีนี้ ตรงนี้เราต้องคลิกที่ปุ่มนี้นะ sign in with GC key ถ้าเป็นอันล่างเนี่ยมันจะไปหน้าอื่นซึ่งมันงงไง ต้องเป็นอันนี้แหละ sign in with GC key กดปุ่มไปปุ๊บ ให้เราคลิกสมัครก่อนนะ สมัคร user กับ password ที่ตรงนี้เลยปุ่ม sign up ทางขวา แล้วพอสมัครเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยมาล็อกอินที่ทางซ้าย sign in ตรงนี้ พอมาหน้านี้ term and condition ก็คลิกไปต่อเลย I accept โอเค ตอนนี้เราก็ต้องสร้าง username ของเราก่อน เสร็จแล้วก็คลิก continue แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ตั้ง password เสร็จแล้วก็กดปุ่ม continue อ๋อ นี่ password เขาก็บอกว่า password เนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างขั้นต่ำก็คือ 8 ตัวอักษร แล้วก็จะต้องมีตัวอักษรตัวเล็กอย่างน้อย 1 ตัว ตัวอักษรตัวใหญ่อย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็ต้องมีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว ตัวใหญ่ 1 ตัว ตัวเล็ก 1 ตัว ตัวเลข 1 ตัวเป็นอย่างน้อย มาถึงขั้นตอนนี้เขาจะให้ตั้งคำถามกันลืมเอาไว้ทั้งหมด 3 คำถามนะ คือเวลาเราล็อกอินอ่ะ กลับมาล็อกอินใหม่อีกรอบนึงเนี่ยเขาก็จะสุ่มเอาไอ้1ใน 3 คำถามนี้แหละ เอามาถามเรา ก็คือเราจะต้องจดคำตอบเอาไว้ด้วยว่าเราเคยตอบอะไรไว้บ้าง ไม่งั้นก็ล็อกอินไม่ได้ ตรงนี้ให้เรากดเลือกคำถามของเราเองเนี่ยนะ ลองไปอ่านดูแล้วกันมันเยอะ อย่างอันแรกเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงตัวแรกของคุณชื่ออะไร <laughs> โอ้ย แบบว่า ระบบนี้มันตั้งมาแบบนะ ต้องทำอย่างเงี้ยทั้งหมด 3 รอบนะ นี่ก็คือตัวอย่างละ ก็คือตั้งยังไงไปก็แล้วแต่จดไว้ด้วยแล้วกัน คือกรอกเฉพาะช่องที่มีคำว่า require ทางด้านหลัง แล้วทีนี้ถ้ากรอกแล้วมันไม่ผ่านหรืออะไรมาอ่านทางด้านขวานี่นะ ว่าเขามีข้อแม้อะไรบ้าง อย่างที่อ่านนี้ก็คือต้องไม่มีไอตัวอักขระพิเศษอย่างเงี้ย เท่านั้นเอง เมื่อกี้เอาก็ใส่ไปแล้ว หน้านี้ก็กด continue ต่อไป เออ ก็แปลกแฮะ ตอนที่ออฟสมัครของออฟเองนี่มันมีอยู่ 3คำถามนะ แต่เมื่อกี้มีอยู่อันเดียวเองแฮะ ก็แล้วแต่ละกันลองดู แล้วมาหน้านี้ก็คือกด accept ต่ออีกทีหนึ่งก็จะให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวแล้ว หน้านี้ก็ไม่มีอะไรก็คือชื่อนามสกุลอีเมล แล้วก็เลือกภาษาที่ต้องการแล้วก็กด continue อ๋ออ๋อนี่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 คำถามนี้ <laughs> คำถาม security question คือคำถามกันลืมอยู่ตรงนี้ 3คำถามอ๋อ4เลย4เลย แล้วแต่เราแล้วกันจะตั้งอะไร คือตรงนี้สำคัญคือเพื่อนๆตั้งอะไรไว้อะก็ต้องจดเอาไว้4คำถามนี้นะ อันนี้คือมันเป็นแค่ตัวอย่างนะ <laughs> ออฟก็ใส่มั่วๆไปเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวอย่างนะ เพราะว่าในนี้เขาบอกว่าตอนที่เราล็อกอินเข้า Account ของเราเนี่ย คือถ้าเรารู้ผลวีซ่ามันก็จะมาแจ้งในนี้แหละใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้เข้า Account ไม่ได้ก็ซวยอ่ะก็คือเขาจะถามคำถามสุ่มมาอันนึงก่อนอันแรก เราก็จะต้องตอบ2ครั้ง ถ้าเกิดตอบผิดเขาก็จะสุ่มมาอีก1คำถาม คือไอ้ที่เราใส่ไว้นี่แหละ ถ้าเกิดตอบผิดอีกก็โดนล็อก แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้แล้ว ก็ต้องจดเอาไว้นะ เสร็จแล้วก็เสร็จหมดก็กด continue โอเค หลังจากที่เราผ่านขั้นตอนการอย่างยากลำบากมาแล้วเนี่ย มันก็จะมาโผล่หน้านี้ก็คือเป็นหน้าหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วอะก็จะเจอหน้านี้ออฟแนะนำว่าอย่างที่บอกนะก็คือให้จดเอาไว้ใช่ไหมว่าเราใส่คำตอบแล้วก็ username password อะไรไว้บ้างแนะนำให้ลอง log out ออกไปก่อน แล้วก็ test login กลับเข้ามาใหม่ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าไอ้ที่เราตั้งอ่ะมันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ทีนี้พอเราล็อกอินเข้ามาเนี่ยหน้าตาแบบนี้ชวนงงแบบนี้ไม่เป็นไรนะคือเวลาเรากรอกอะไรไปเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้กดส่งในขั้นตอนสุดท้ายนะเรายังสามารถมาแก้ไขในนี้ได้ไงนี่คือเรายังไม่มีเพราะเรายังไม่ได้กรอกนะให้เราเลือกตรงคำนี้นะ apply to come to Canada เนี่ยมีคำว่า start an application แล้วก็เลือก apply to come to Canada ทางด้านล่างนี่นะ apply to come to Canada ตรงหน้านี้เขาจะให้ใส่ personal reference code ซึ่งเราไม่มีไง ให้เรามาดูตรงนี้ แถบด้านล่างเนี่ย สีน้ำเงิน I do not have a personal reference code แล้วก็ถ้าเราขอ visitor visa นะ ให้เราเลือกคำนี้ ปุ่มนี้เลย visitor visa study and or work permit ก็กดไปเลย ก็อย่างที่บอกนะว่านี่ไม่ใช่การกรอกใบสมัคร ฉะนั้นตรงนี้เป็นแค่การตอบคำถามนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะต้องอัปโหลดเอกสาร แล้วก็มาตอบคำถามนี้ไปเรื่อยๆ จนหมดก็เนี่ยคุณจะมา Canada มาทำอะไร ก็เลือกไปจุดประสงค์ ถ้าเกิดว่ามาท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนก็นี่เลย visit ท่องเที่ยวหรือเยี่ยมเยียนเลือก visit แล้วก็คุณตั้งใจจะอยู่ใน Canada นานแค่ไหน temporarily less than 6 months ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนต้องเลือกอันนี้นะ less than 6 months แล้วก็ select อันนี้ก็คือให้เลือกประเทศเนี่ย select the code that match the one on your passport ก็พิมพ์ไปเลยหาไปเลย Thailand เนี่ย ตรงนี้ก็คือให้เลือกประเทศอีก what is your current country ก็อยู่ไทยก็เลือก Thailand แล้วก็ do you have a family member who is Canadian citizen แล้วก็อายุเกินกว่า 18 ไหมอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็ตอบ no อยู่แล้วนะ มีแค่ yes no เอง ส่วนใหญ่ตอบ no แล้วก็ให้ใส่วันเกิดของเรา โอเค เสร็จแล้วก็กด next อันนี้เขาถามว่าคุณเคยอยู่ Canada ในฐานะของ permanent resident ก็คือเป็นประชากรหรือว่าเอาเป็นว่าถ้าไม่เคยไปอ่ะหรือเคยแต่ขอ visitor visa ไปเที่ยวเยี่ยมเยียนอย่างเดียวก็ตอบ no อยู่แล้ว จบเลือก no เสร็จแล้วก็กด next ตรงนี้ก็ถามว่าคุณมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับอเมริกาไหม เป็น permanent resident หรือเป็น citizen หรืออะไรต่างๆไหม ก็ตอบ no ไป อันบนเขาก็ถามสถานะสมรสนะ marital status ก็อันนี้ married ก็คือสมรส แล้วก็ divorce อันที่ 3 นี้ก็คือหย่า แล้วก็อันที่ 5 widow ก็คือม่าย นอกนั้นก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะ ก็อยู่แค่ 3 อันนี้ที่ส่วนใหญ่เลือกกัน สมมุติว่าหย่าdivorce เสร็จแล้วก็เราจะไปที่เขตไหนของ Canada คงจะรู้กันอยู่แล้วแหละใช่ไหมเราก็เลือกไปเขตไหนของ Canada แล้วก็ไปต่อ ตรงนี้เขาก็บอกว่าต่อไปก็คือคุณจะต้องจ่ายค่าวีซ่านะ วันที่พูดเนี่ยก็คือ 100 Canadian dollar แล้วก็มีอายุมากที่สุดถึง 10 ปี แต่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับพาสปอร์ตของเราด้วยนะว่าเหลือแค่ไหน ก็คือเป็นการแจ้งให้ทราบแล้วก็กดไปต่อ เสร็จแล้วก็เป็นการแจ้งให้ทราบอีก ก็กดไปต่อ แล้วตรงนี้เขาก็ถามจุดประสงค์อีกว่าไปเนี่ยไปทำอะไร ก็นี่เลยถ้าเกิดว่าไปเยี่ยมเยียนครอบครัว เยี่ยมเพื่อน เยี่ยมแฟน เอาอันแรกเลย to visit family and or friends แต่ถ้าเกิดไปท่องเที่ยวก็อันที่ 3 tourism สมมุติเอาเลือกอันแรกไปนะ แล้วก็ไปต่อ เขาก็ถามอีกว่าคุณมีหลักฐานไหมว่าคนที่เชิญคุณมา Canada เนี่ยเป็นประชากร Canada หรือเปล่าหรืออะไรเนี้ยก็ต้องตอบ yes สิ คนเชิญก็ต้องเป็นประชากร Canada แล้วก็ไปต่อ ตรงนี้เขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องงาน ก็คือคุณมีอาชีพไหมในประเทศที่คุณอยู่ มีแค่ yes no เองนะ อันที่สองก็คือคุณทำธุรกิจไหม ใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็คุณต้องพึ่งพาคนอื่นเรื่องของการเงินไหม ข้อที่สามใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็คุณเคยไปเที่ยวประเทศอื่นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาไหม ใช่หรือไม่ใช่ แค่นี้แล้วก็ไปต่อ ตรงคำถามเนี้ยจะค่อนข้างงง เขาถามว่าเหมือนกับคุณจะมาพร้อมกับสมาชิกในครอบครัว ซึ่งมีสถานภาพอะไรบางอย่างใน Canada ไหม หรือว่าได้รับการอนุมัติให้มา Canada ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นกรณีเฉพาะคนที่เยี่ยมครอบครัวมากกว่านะ เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมแฟนหรือท่องเที่ยวไม่เกี่ยว ตรงนี้เขาก็บอกว่านั่นก็หมายความว่าคุณจะพักอยู่กับสมาชิกในครอบครัว ซึ่งตอนนี้อยู่ใน Canada อยู่แล้ว หรือว่าเคยได้รับวีซ่า visitor visa worker or student ใน Canada ก็ตอบแค่ yes กับ no ส่วนใหญ่ก็ no อยู่แล้วไปต่อ อันนี้ก็คือคุณเคยมีปัญหาเรื่องของอาชญากรรม ถูกจับกุมหรือต้องคดีอะไรต่างๆ ในประเทศไหนก็แล้วแต่ประเทศเราเองหรือประเทศอื่นบ้างไหม ก็ no แล้วก็ next อันนี้คำถามงงแต่เอาง่ายๆว่าคุณเคยมาหาหมอใน Canada ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมานี้ไหม นี่เอาแบบสรุปนะก็ no ตรงนี้เขาถามว่าคุณจะส่งใบสมัครให้กับสมาชิกในครอบครัวด้วยไหม คือกรณีไปเป็นครอบครัวนะ คือ yes หรือ no ก็ตอบไป ตรงนี้เขาถามว่าอย่างข้อแรกเนี่ยก็คือคุณจะให้สิทธิ์กับใครบางคนที่จะเข้าถึงใบสมัครของคุณไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอันแรกก็คือว่าใช่ก็คือเดี๋ยวเราจะมีตัวแทนที่ไปยื่นใบสมัครแทนซึ่งใครที่ขอครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะเรายังไม่เคยได้เก็บลายนิ้วมือถ้าเกิดใครขอครั้งถัดๆไปก็อาจ จะได้ แล้วก็ข้อที่2ก็ใช่ฉันยินยอมที่จะให้หน่วยงานของ Canada เนี่ยให้ข้อมูลของฉันกับบุคคลอื่นและข้อ3คือใช่อีกก็คือเอาทั้งคู่เลยทั้งมีตัวแทนไปยื่นวีซ่าให้แล้วก็ทั้งอนุญาตไอ้หน่วยงานใน Canada ตามข้อ2ด้วยฉะนั้นเราก็คือเลือกข้อ2แล้วกันก็คือเราไปขอวีซ่าเองแล้วก็เราก็ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลนี้แล้วแต่นะแล้วแต่นะออฟเลือกอันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือกรณีที่เราแต่งตั้งตัวแทนน่ะถ้าเราไม่แต่งตั้งตัวแทนเราก็ตอบ no ไป อันนี้ก็คือในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้เคยเก็บลายนิ้วมือ biometrics ไหมเก็บลายนิ้วมือแล้วก็รูปภาพ biometrics ไหม ที่จะมา Canada เนี่ย ก็ถ้ายังไม่เคยขอวีซ่าเลยไม่เคยขอวีซ่าแคนาดาเลยก็ตอบ no บางคนอาจจะเคยขอแล้วก็ไม่ผ่านแต่เคยเก็บลายนิ้วมือแล้วก็ yes คือถ้าเราเคยต้องจ่ายเงินแล้วคือมันจะมีค่า biometric แยกต่างหากไงถ้าเราเคยจ่ายไปแล้วหรือเราจำได้ว่าเรามาเคยเก็บลายนิ้วมือไม่ว่าวีซ่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยถ้าเคยเก็บลายนิ้วมือนะก็จะเป็น yes เพราะเราจะได้ไม่ต้องจ่ายค่า biometrics อีกซึ่งมันจะมีอายุ10ปีแต่ถ้าเกิดเรายังไม่เคยเก็บเลยไม่เคยขอเลยก็ no ข้อนี้ก็คือเป็นกรณีว่าเราได้รับการยกเว้นว่าไม่ต้องจ่ายค่าวีซ่าหรือเปล่าซึ่งไม่มีการยกเว้นอยู่แล้วเราก็ต้องเป็น yes ก็คือฉันจะจ่ายค่าวีซ่าข้อนี้เขาก็ถามว่าคุณสามารถที่จะทำไอ้ข้อมูลเอกสารของคุณเนี่ยให้เป็นรูปภาพด้วยกล้องถ่ายรูปหรือเครื่องสแกนได้ไหมอะไรเงี้ยก็ต้องได้สิไม่งั้นจะมาขอออนไลน์ทำไมอ่ะก็ต้องเป็น yes ก็ไปต่อ เขาถามว่าคุณสามารถจ่ายค่าวีซ่าแบบออนไลน์ได้ไหมถ้าจะจ่ายเนี่ยคุณจะต้องมีบัตรเครดิตนะ Visa Mastercard American Express JCB China Union Pay หรือจะจ่ายด้วยบัตรเดบิตก็ได้นะเดบิตก็ไอ้ Visa Electron อะ Visa เดบิตเดบิต Mastercard หรืออื่นๆมันต้องจ่ายอยู่แล้วถามทำไมไม่รู้นะก็ตอบ yes ไป หน้านี้ก็จะเป็นการสรุปคำตอบที่เราตอบไปนะ เราสามารถย้อนกลับมาแก้ไขในภายหลังได้คือล็อกอินเข้ามาแล้วก็เนี่ยมันก็จะเจอหน้านี้เหมือนกันแล้วก็นี่เลยเนี่ยรูปดินสอเนี่ยคือแก้ไขคำตอบของเราได้ก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลย แล้วก็กด continue โอเคตรงนี้เขาก็จะสรุปขั้นตอนของเราอีกทีหนึ่งนะซึ่งเราได้ทำไปแล้วมาขั้นตอนเนี่ย step 3เนี่ยก็คือเราต้องอัปโหลดเอกสารของเราซึ่งออฟก็มาสรุปให้เองต่างหากเลยเอกสารที่ต้องอัปโหลดนะเขาจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ที่แต่ละประเภทของเอกสารน่ะอย่างเช่นเอกสารเรื่องงานก็คือถือเป็นหมวดหนึ่งใช่ไหมเอกสารเรื่องการเงินก็อีกหมวดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอกสารที่อยู่หมวดหมู่เดียวกันจะต้องรวมทุกหน้าเป็นไฟล์เดียว คือเวลาเราถ่ายรูปมันก็คงจะมีหลายรูปหลายแผ่นใช่ไหมล่ะ อย่าง statement ธนาคาร มันก็ต้องมีหลายรูปแล้วอะใช่ไหมเราจะต้องรวมกันให้เป็นไฟล์เดียว อย่างเนี้ยเช่นพาสปอร์ตอย่างเงี้ย มันก็มีหลายหน้า มันคือมันมีหน้าแรกที่มีรูปเรา แล้วก็หน้าที่เราเคยได้ตาปั๊มหรือได้วีซ่าต่างๆเนี่ย ทุกอันต้องรวมให้เป็นไฟล์เดียว เพื่อที่จะอัปโหลด คือมันอัปโหลดได้แค่หมวดหมู่ละ1ไฟล์เนี่ย แล้วก็ไฟล์ที่อัปโหลดได้ก็คือ .pdf .jpg แล้วก็เป็น Word ด้วยนะเนี่ย .docx อะไรเงี้ย คือ Word ก็อัพได้ แต่ก็ส่วนใหญ่แนะนำให้เป็น .pdf ก็จะดีที่สุด แล้วก็นี่สำคัญเลยขนาดไฟล์ คือมันอัพได้แค่ไฟล์เดียวต่อ1หมวดหมู่ใช่ไหมห้ามเกิน4เมก ถ้าเกินต้องไปลดขนาดรูป เพราะบางทีถ่ายรูปมาแล้วไฟล์มันใหญ่ใช่ไหมไม่ทันดูอะไรเงี้ย รวมไฟล์มาปุ๊บก็อ้าวเกิน4เมกอัพไม่ได้ก็ต้องไปลดไซส์ของรูปก่อน แล้วก็เอกสารทั้งหมดที่ส่งก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อัปโหลดได้หมวดหมู่ละ1ไฟล์อย่างที่บอกลบไม่ได้นะ คืออนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ อาจจะลบได้ แต่ว่าถ้าเราอัพไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันได้แค่อันเดียวไง เราคิดว่าเราจะแก้ไขแล้วก็อัพอันใหม่ใช่ไหม ก็อัพได้ อัพอันใหม่ได้ก็จะไปทับอันเก่า ที่ออฟพูดไปเมื่อกี้คือ step 3 step 4หลังจากที่เราอัปโหลดเอกสารทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะต้องจ่ายค่าวีซ่าตามนี้เลย แล้วก็หน้านี้แหละจะเป็นหน้าที่ให้เราอัปโหลดเอกสารแล้ว เราก็เลื่อนลงมาปุ๊บใช่ไหมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นประเภทเป็นหมวดหมู่ตรงนี้เอาไว้ เราก็กดปุ่มอัปโหลดไฟล์ตรงนี้ใช่ไหมไหนเราลองกดดูนะ ตรงเนี้ยก็จะให้เลือกได้แค่ไฟล์เดียวเท่านั้น พอเลือกไฟล์หนึ่งปุ๊บเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มอัปโหลด ซึ่งตรงนี้ก็จะมียาวๆเนี่ยคือใบสมัคร ซึ่งเราดูใน part 2นะออฟได้มีอธิบายไว้แล้วคือต้องไปกรอกให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วก็เอามาอัปโหลดในนี้ แล้วก็ supporting document ก็จะแบ่งเป็นประเภทเอาไว้ ซึ่งตรงนี้นะออฟมีสรุปมาให้แล้วในนี้โอเค application form คือหมวดอันแรกออฟบอกไปแล้ว แล้วก็ supporting document มีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนั้นเราสามารถกดตรงเครื่องหมายคำถาม มันจะเป็นคำอธิบายอยู่นะ แต่อันนี้คือออฟมาสรุปก่อนก็คือ business registration ก็เป็นจดหมายแนะนำตัวแล้วก็เอกสารการทำงาน รวมทุกอันเป็นไฟล์เดียวเสร็จแล้วก็อัพใส่หมวดนี้ แล้วก็ travel history ก็คือพาสปอร์ตของเราเนี่ยแหละพาสปอร์ตเล่มเก่าทุกเล่ม ก็คือทุกหน้าที่มีตาปั๊ม หรือมีหน้าวีซ่าเขาจะได้เห็นไงว่าเราเคยมีประวัติการเดินทางมาก่อน เพราะเราไม่ได้ส่งเล่มจริงไงเราถ่ายแล้วก็อัปโหลดไปใช่ไหมแล้วก็มันมีหมวดพาสปอร์ตเฉยๆ ก็คือพาสปอร์ตเล่มปัจจุบันก็เหมือนกับเมื่อกี้ แล้วก็ทุกหน้าที่มีตราปั๊มหรือตราวีซ่า แล้วก็ invitation letter ก็คือจดหมายเชิญใช่ไหมตามความหมายของมัน แต่ว่าในหมวดนี้ให้เราอัปโหลดเอกสารผู้เชิญทั้งหมด แล้วก็รูปภาพที่เคยถ่ายกับผู้เชิญ รูปแชท รูปวิดีโอคอลออฟมีพูดใน part 4ไปแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร อันนี้ออฟจะไม่ขยายความนะออฟทำเป็นตัวสีน้ำเงินไว้ก็คือเป็นเอกสารเฉพาะสำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียน แล้วก็ proof of mean of financial support ก็คือหลักฐานการเงิน แล้วก็หลักฐานทรัพย์สินอื่นๆของเราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่คือต้องเป็นภาษาอังกฤษ รวมเป็นไฟล์เดียวแล้วก็อัพไปเลย Digital Photo อันนี้เราต้องไปถ่ายเองที่ร้านนะ แล้วเราก็ขอไฟล์จากร้านน่ะมาอัพได้ ก็ดูใน part 4นะเรามีพูดถึงอยู่เกี่ยวกับรูปถ่าย แล้วก็ ถัดมาก็คือ purpose of travel other ก็คือจะเป็นใบจองตั๋วเครื่องบิน แผนการเดินทาง ใบจองโรงแรมทุกวันทำเป็นสีเขียวไว้เพราะว่าเฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวเท่านั้น ถ้าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนก็สีเขียวไม่ต้องส่ง ส่วนสีแดงก็คือส่งทั้งคู่อยู่แล้ว ใบจองตั๋วเครื่องบินก็คือเอาทั้งคู่เลยทั้งท่องเที่ยวทั้งเยี่ยมเยียน แล้วก็ proof of relationship ก็คืออันนี้เฉพาะสำหรับเยี่ยมเยียนนะ เอกสารราชการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับผู้เชิญ กรณีเฉพาะเยี่ยมครอบครัว เพราะว่าเชื่อมโยงกันก็อย่างเช่นว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมีหลักฐานไหม เป็นสามีภรรยากันมีหลักฐานไหม พ่อแม่ลูกกันมีหลักฐานไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ไปกดเครื่องหมายคำถาม ในหน้านั้นก็จะมีคำอธิบายเอาไว้ แล้วก็ Family Information อันนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่กรอกข้อมูลคนในครอบครัว ซึ่งเราอธิบายไว้แล้วใน part ที่ 2 นะ แล้วก็อันนี้ชื่อยาวๆนี่ขอเรียกว่า IMM 5475แล้วกัน ใบนี้นะ จะใช้เฉพาะกรณีที่ให้ตัวแทนเป็นคนไปยื่นวีซ่าให้ ซึ่งก็ต้องเป็นคนที่เคยขอมาแล้วแหละ ถ้าไปยื่นเองก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ถัดมาก็คือเอกสารประกอบ ซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้บังคับ แต่ว่าเอาว่ามันสำคัญแล้วซึ่งเราควรจะส่งเพิ่มเติมนะ คือมันไม่มีคำว่า require อยู่ข้างหลังอ่ะอันเนี้ย schedule 1แล้วก็อะไรยาวๆเนี่ย IMM 5257เนี่ย อันนี้ไม่ต้องส่ง ปกติยื่นแบบกระดาษก็ไม่ได้ส่งอยู่แล้วนะ อันเนี้ย ถ้าดูใน part 4เราก็ไม่ได้บอกให้ส่งนะ สุดท้ายเลย client information อันนี้แหละที่ให้เราส่งเอกสารประกอบอื่นๆไง คือทั้งหมดเนี้ย ตาม list นี้นะ ให้รวมเป็นไฟล์เดียวแล้วก็ส่ง คือมันแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าอยากจะส่งมากแค่ไหน ซึ่งในส่วนนี้ไม่ได้บังคับไง ใครที่แบบว่ากลัวมากว่าจะไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ย ก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างเช่น มันก็จะเป็นการเก็บตกอันที่เขาไม่ได้มีนะ คือเขามีหมวดหมู่ให้ก็จริงนะ แต่ว่ามันเหมือนมันจะไม่ครบอ่ะ มันขาดอื่นๆอย่างเนี้ย document checklist ที่เราพูดถึงใน part 4ไว้อ่ะใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีว่าให้อัปโหลดVFS consent form ใบยินยอมของ VFS ซึ่งโหลดได้จากเว็บไซต์ VFS นะ แล้วก็บัตรประชาชน อันนี้ไม่ต้องแปลมีภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เอกสารราชการส่วนตัวยังไม่มีตรงไหนให้อัพเลย ก็ต้องน่าจะมาอัพในนี้นะ อันนี้อัพดาวเอา ก็คือแนบสำเนาฉบับภาษาไทยไว้ด้านหลังฉบับแปล คือส่งตัวภาษาไทยไปด้วย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว เอกสารส่วนตัวอย่างเช่น ทะเบียนบ้าน ใบทะเบียนสมรสหย่าเปลี่ยนชื่อนามสกุล สูติบัตรของบุตรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลักฐานอื่นๆที่แสดงว่าจะกลับมาประเทศไทยแน่นอนถ้ามี อันนี้เราพูดไว้ใน part ที่ 4 แล้ว ต้องเป็นภาษาอังกฤษหมายถึงว่าถ้ามันเป็นแค่รูปอย่างเดียวก็โอเค แต่เกิดมันมีภาษาด้วยก็อาจจะมีภาษาอังกฤษนิดนึงให้เขารู้เรื่องว่าไอเนี้ยใบเนี้ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ส่งแต่ภาษาไทยยาวพรืดไปเขาอ่านไม่ออกไง ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้างงอันไหนก็นี่เลย เครื่องหมายคำถามตรงเนี้ยก็กดไปก็จะเป็นคำอธิบาย แล้วก็ด้านล่างสุดนี้เขาก็จะมีแจ้งว่าเกี่ยวกับค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมวีซ่าณวันที่พูดนี้ก็คือ 100 Canadian Dollar แล้วก็ค่า Biometrics 85 Canadian Dollar ก็คือรวมทั้งหมด 185 ที่เราต้องจ่าย พอเราอัปโหลดอะไรไปหมดปุ๊บทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีปุ่มให้ continue ไปต่อแล้วทีนี้หลังจากที่เราได้อัปโหลดเอกสารทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีหน้าเนี้ยโผล่มา ก็คือเขาก็จะบอก step ว่าหลังจากเนี้ยถ้าเกิดเขามีอะไรเนี่ยเขาก็จะติดต่อเราทางอีเมล ก็คือถ้าเกิดเขาต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราก็จะต้อง login เข้ามาใน ID ของเรา แล้วก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมทางด้านนั้น ก็คือหลังจากเนี้ยการพิจารณาวีซ่าเนี่ยมันจะนานไม่นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเรียบร้อย ก็จะมีอีเมลแจ้งให้เราไปเก็บไอ้ลายนิ้วมือ Biometrics ที่ VFS หรือศูนย์รับยื่นวีซ่า ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องจ่ายอะไรเพิ่มสำหรับค่าวีซ่าหรือค่า Biometrics แล้วนะ เพราะเราได้จ่ายไปแล้วครับ ก็ถือว่าจบแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้นะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันค่อนข้างยาว แล้วก็การกรอกของ Canada เนี่ยค่อนข้างสับสนพอสมควรแล้วอาจจะไม่ได้ทำได้แบบ perfect 100% ฉะนั้นถ้ามีอะไรสงสัยอยู่ก็ถามที่คอมเมนต์นะครับ นี้ขอบคุณมากครับ